สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 อันดับอนิเมะในดวงใจเราตลอดกาลก็คือเราเป็นสายดูเมะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันอนิเมะที่เราชอบมากๆชอบแบบคือถ้าเกิดถามว่าชอบการ์ตูนเรื่องอะไรก็จะต้องมี 5 เรื่องนี้อยู่ในคำตอบนั้นแล้วก็ที่จะมาแนะนำก็คือมันจะมีปนกันหลายแนวมากมาดูกันที่เรื่องแรกเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆเรื่องนี้เป็นแนว rom-com ซึ่งดังมากในแวดวงคนดูคนอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็น rom-com เบอร์ต้นของยุคนี้เลยอย่างที่เห็นในเว็บไซต์ My Anime List นี้นะก็คือมันเป็นการ์ตูน rom-com อะแต่ว่าอันดับมันสูงมากเลยอะแล้วก็ผลโหวตก็คือสูงมากด้วยเรื่องราวของเรื่องนี้ก็คือว่าพระเอกอะเป็นประธานนักเรียนส่วนนางเอกอะเป็นรองประธานก็คือทั้งคู่อะชอบกันแต่ว่าเก๊กกันทั้งคู่เลยไม่ยอมบอกอีกฝ่ายก่อนมันก็เลยมีกฎที่ตั้งขึ้นโดยไม่ได้นัดหมายก็คือมโนขึ้นเองของใครของมันนะว่าถ้าฝ่ายไหนสารภาพรักกับอีกฝ่ายก่อนอะฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้แต่ด้วยความที่ว่าทั้งคู่อะฉลาดเหมือนกันมันก็เลยเกิดเป็นสงครามประสาทกันก็คือทั้งคู่อะจะล่อหลอกให้อีกฝ่ายอะไปสารภาพรักกับตัวเองเพื่อให้ฝ่ายนั้นน่ะแพ้และสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือการมีสงครามประสาทอันนี้กันเนี่ยแหละเพราะว่าตอนที่มีสงครามประสาททั้งคู่ก็จะล่อหลอกวางอุบายให้อีกฝ่ายสารภาพใช่ไหมแล้วในความคิดกับสิ่งที่แสดงออกอ่ะมันโคตรจะต่างกันเลยอ่ะเพราะว่าในใจก็คือแบบอุ้ยทำแบบนี้เขินจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าสีหน้าที่แสดงออกก็คือเย็นชาสุดอะไรสุดแบบฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยส่วนอีกอย่างที่มาสร้างมูดของเรื่องนี้ก็คือแก๊งเพื่อนๆประธานนักเรียนเนี่ยแหละเพราะว่าแก๊งเพื่อนอ่ะคือไม่มีใครรู้เลยว่าทั้งสองคนเนี้ยชอบกันมันก็เลยจะ feel แบบว่าชอบมาขัด mood เวลาที่ทั้งคู่อ่ะจีบกันก็คือเข้ามาโดยแบบไม่รู้เวลานั่นแหละและตัวที่โบบะที่สุดในเรื่องอ่ะก็น่าจะเป็นน้องคนนี้ก็คือชื่อว่าจิกะเพราะว่านางอ่ะจะเป็น feel แบบว่าในหัว blank ก็คือไม่คิดอะไรทั้งนั้นมันก็เลยจะเป็นคนที่แบบเด๋อที่สุดในเรื่องแล้วอ่ะคือเวลานางเข้ามาทีไรนะเราแบบเราจะขำกากตลอดเลยแล้วก็สิ่งที่ต้องขึ้นคำเตือนสำหรับเรื่องนี้ก็คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกทุกคนมันคือเรื่องซับไตเติลเนี่ยมันไวมากคือด้วยความที่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นแนวแบบว่าก่อสงครามประสาทอ่ะมันก็เลยจะแบบคิดในใจกันเยอะใช่ไหมซับไตเติลอ่ะมันก็เลยจะรัวจนแทบอ่านไม่ทันเลยส่วนสิ่งที่ทำให้เรื่องเนี้ยติดอันดับในใจเราอ่ะก็เพราะว่าเรื่องมุกตลกของมันเนี้ยแหละเพราะว่ามุกตลกของเรื่องเนี้ยมันจะไม่ใช่มุก feel แบบเข้าถึงยากหรือว่าแนวกาวอะไรที่แบบบางคนไม่เข้าใจอ่ะแต่มันจะเป็นมุกตลกที่แบบตัวละครมาโบ๊ะบะกันอะซึ่งผู้แต่งอ่ะแต่งฉากมุกตลกออกมาได้จังหวะดีมากแล้วก็มันจะเป็นมุกที่แบบ worldwide ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ มันจะไม่ใช่มุกที่แบบ traditional ที่แบบคนญี่ปุ่นเข้าใจกันอยู่แค่คนญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย และผู้แต่งเรื่องนี้นะคะก็คือแต่งเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิด้วย ซึ่งสนุกไม่แพ้กันเลยแต่ว่าคนละแนวกันมากเวอร์มาต่อกันที่เรื่องที่ 2 กันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Assassination Classroom หรือว่าห้องเรียนลอบสังหาร เรื่องนี้ก็คาดว่าหลายคนก็คงเคยเห็นเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันอยู่ในโชเนนจัมป์อะคือเรื่องราวของเรื่องนี้ก็คือว่าห้องเรียนของโรงเรียนนึงอะเป็นห้องโลแล้วดันวันหนึ่งอะมีอาจารย์แปลกๆอะเข้ามาสอน โดยอาจารย์คนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่แบบรูปร่างเป็นหมึกสีเหลืองอะคือสิ่งมีชีวิตเนี้ยตั้งใจขอมาเป็นครูเองด้วย ซึ่งทางการก็ตกลงยอมรับคำขอนั้น แต่ว่าระหว่างที่มาสอนนะก็คือจะมีทางการมาคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วย และมีข้อแม้ด้วยว่าให้นักเรียนในห้องอ่ะช่วยกันฆ่าอาจารย์คนนี้ให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด เพราะไม่งั้นถ้าถึงเวลาที่กำหนดอ่ะอาจารย์คนนี้จะทำให้โลกแตก โดยก็มีเงินรางวัลให้สำหรับคนที่ฆ่าอาจารย์คนนี้ได้ด้วย แต่ว่าอาจารย์คนนี้ดันไม่ได้ฆ่าได้ง่ายๆอ่ะสิ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี้ยหนังเหนียวมาก ก็คือมีดธรรมดาแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่เข้า ต้องใช้แบบอาวุธแบบพิเศษ ซึ่งทางการก็มีแจกอาวุธชนิดพิเศษเนี่ยให้นักเรียน แต่ปัญหาก็คือนอกจากจะหนังเหนียวแล้วอ่ะ อาจารย์คนนี้ยังวิ่งเร็วมากด้วย ก็คือทำความเร็วได้ระดับ 20 มัคก็คือความเร็วแบบเสียงเลยอ่ะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่า 20 มัคอ่ะมันคือเท่ากับเสียงเลยหรือเปล่า ถ้าใครมีข้อมูลว่าจริงๆแล้วอ่ะ 20 มัคอ่ะมันคือเท่ากับอะไรอ่ะก็สามารถเมนมาบอกมาแย้งได้นะ เอาจริงๆตอนแรกเรื่องเนี้ยคือไม่ได้อยู่ในสายตาเราเลยนะ คือมันจะเป็นเรื่องแนวแบบเน้นความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมชั้น แล้วก็ความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมชั้นที่มีต่ออาจารย์แปลกๆคนนี้อาจารย์โคโรเซนเซอ่ะมันก็จะมีฉากตลกมีฉากแอคชั่นปนๆกันน่ะแหละ feel แบบเรื่อง My Hero Academia เวอร์ชั่นที่ไม่มีพลังพิเศษอ่ะเป็นคนธรรมดา แต่หนังมันจะค่อนข้างแบบเรื่อยๆนิดนึงอ่ะแต่ไอความเรื่อยๆเนี่ยแหละทุกคนที่ทำให้เราคาดไม่ถึง คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกตัวเลยว่าเราประทับใจเรื่องนี้มากแค่ไหนอ่ะมันคือตอนจบอ่ะเรื่องเนี้ยเอาจริงๆมันมีการปักธงมาอยู่แล้วว่ามันจะจบแบบไหนมันไม่มีพลิกไปจากโผเลยทุกคนแต่ไอความเรื่อยๆนั้นแหละที่ทำให้เราอ่ะซึมซับกับความรู้สึกซึมซับกับความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวโดยที่เราเองอ่ะก็ยังไม่รู้ตัวเลยอ่ะคือพอถึงตอนจบที่แบบมันยาว20กว่านาทีใช่ไหมทุกคนอนิเมะอ่ะเราก็ร้องไห้ยาวตลอด20กว่านาทีนั้นเลยคือแบบมันกินใจสุดอะไรสุดอ่ะขนาดพูดอยู่ตอนนี้ยังแบบน้ำตาลื้นเลยอ่ะ <laughs> และผู้แต่งเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นผู้แต่งเดียวกันกับเรื่องนายน้อยจอมโกยที่อนิเมะกำลังฉายอยู่ซีซั่นซัมเมอร์ 2024 นี้แล้วก็กำลังจะจบลงด้วย มาต่อกันที่เรื่องที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเรื่อง Another เรื่องนี้ดังเลยคาดว่าหลายๆ คนคงเคยเห็นกันมาแล้วแหละเนาะเรื่องนี้จะเป็นแนว Mystery Horror ซึ่งเรื่องราวก็คือว่าห้องม.3/3 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งอ่ะมันจะโดนคำสาปคือทุกรุ่นของห้องนี้จะมีคนที่ตายไปแล้วอ่ะมาเรียนอยู่ในห้องเรียนด้วย โดยที่ก่อนที่คำสาปจะเริ่มทำงานทุกคนในห้องจะมีเคล็ดว่าจะสุ่มเลือกนักเรียนคนหนึ่งในห้องอ่ะสมมุติว่าคนนั้นเป็นคนที่ตายไปแล้ว ก็คือทำกับคนคนนั้นเหมือนไม่มีตัวตนมองเป็นอากาศธาตุไปตลอดทั้งปีการศึกษา แล้วก็คือปีการศึกษานั้นๆน่ะทุกคนก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัย แต่ปีที่พระเอกเข้ามาเรียนอ่ะคำสาปมันดันเกิดขึ้นไปแล้ว โดยที่ทุกคนในห้องอ่ะไม่มีใครรู้เลย เพราะฉะนั้นเพื่อนในห้องอ่ะก็เลยแบบตายไปทีละคนทีละคนอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่คำสาปเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะจะใช้วิธีการแก้เคล็ดแบบเดิมไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะแก้คำสาปได้อ่ะก็คือต้องสืบเพื่อหาตัวคนที่เกินมาให้เจอคำเตือนนะทุกคนขึ้น trigger warning ตัวแดงๆไว้เลยว่า เรื่องเนี้ยฉากตายโหดมาก แล้วตายแบบพิสดารด้วยอย่างเช่นแบบตกบันไดแล้วก็ล้มปักคอตายอะไรแบบเนี้ยและสิ่งที่ทำให้เรื่องเนี้ยอยู่ในใจเราตลอดกาลก็คือเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ดึงอารมณ์ลุ้นระทึกสยองขวัญได้ดีมาก คือดูแล้วแบบกดดันมาก บีบคั้นหัวใจสุดๆ มันมีความลุ้นว่าใครจะตายเป็นคนต่อไปแล้วจะแก้คำสาปได้ไหม แก้ได้เมื่อไหร่ แก้ได้กี่โมง แล้วที่สำคัญคือสุดท้ายอ่ะใครเป็นคนเกินมา แต่บอกเลยนะทุกคนว่าตอนที่เฉลยว่าใครเกินมาโคตรพีคเพราะว่ามันไม่เคยเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาก่อนมาต่อกันที่เรื่องที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเรื่องไซคิหนุ่มพลังจิตอลเวง เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นแนว slice of life comedy ก็คือ comedy มากๆเลย และเรื่องนี้ก็ดังในแวดวงเฉพาะกลุ่มนิดนึงอะแต่มันก็ค่อนข้างดังมากนะ เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าไม่ดังอะมันไม่ทำภาคออกมาเยอะแยะขนาดนี้หรอกทุกคน ส่วนใครที่รู้จักเรื่องนี้อยู่แล้วก็คงเรื่องนี้ติดอันดับในใจตลอดกาลด้วยเหรอ และเรื่องย่อของเรื่องนี้นะคะก็คือไม่มีเรื่องย่อ <laughs> ก็คือถ้าจะเล่าอ่ะก็ต้องเล่าถึงตัวเอกก็คือไซคินั่นแหละ ก็คือไซคิอ่ะเขามีพลังพิเศษมาตั้งแต่เกิด ก็คือเกิดมาปุ๊บเดินได้เลยจ้า แล้วก็แบบมีพลังพิเศษที่หลากหลาย อย่างเช่นแบบพลังจิตอ่านใจคนได้ หรือว่าสายตามองเอ็กซเรย์ที่เห็นไปถึงกล้ามเนื้อของคนที่เรามองอะไรแบบนี้ แต่ไซคิอ่ะไม่ได้อยากมีพลังแบบนี้ก็คือเขาอยากใช้ชีวิตตามปกติ ก็เลยทำตัวไปเนียนๆเหมือนฉันไม่ได้เป็นคนพิเศษอะไร ฉันเป็นคนธรรมดาอะไรแบบนี้ แต่ไอการพยายามฝืนทำเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละ มันทำให้ฮามาก คือเรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ คือแบบไซคิพยายามทำตัวเองให้เป็นปกติอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า สิ่งเนี้ยมันคือกิมมิคของเรื่องมันคือสิ่งที่น่าสนใจเลยคือไอการฝืนแบบเนี้ยมันทำให้เกิดความฮาก็คืออย่างเพื่อนมันอย่างเงี้ยก็คือจะมีแต่คนแปลกๆความคิดมันก็เลยจะแปลกๆไซคิก็เลยจะได้ยินอะไรที่มันแปลกๆ <laughs> คืออย่างนางเอกของเรื่องเนี้ยจะ feel แบบสาวป๊อปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะมีคนชอบเยอะแยะมากมายแต่ไซคิอะเป็นคนเดียวที่ไม่ชอบนางเลยไม่รู้สึกอะไรกับนางเลยเพราะว่ามันดันมีตาเอ็กซเรย์ไปถึงกล้ามเนื้อมันทำให้เห็นแบบเห็นทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดก็คือเป็นลายเส้นกล้ามเนื้อและไอ้นางเอกอ่ะมันก็ไม่รู้ไงทำไมไซคิมันถึงด้านชาขนาดนี้มันก็เลยจะพยายามเข้าหาไซคิเพื่อแบบอยากเอาชนะความเย็นชาของเธอให้ได้อะไรแบบนี้หรืออย่างไซคิอ่านใจได้ใช่ไหมแต่ไซคิแพ้ทางอยู่คนเดียวนั่นก็คือเนนโดเพราะว่าเนนโดเป็นคนที่ไม่มีอะไรในสมองเลยไม่คิดอะไรเลยไซคิก็เลยจะจับทางคนคนนี้ไม่ได้และอ่านใจคนคนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวและจุดเด่นสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องความฮาเนี่ยแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นความฮาที่คนละแขนงกับเรื่องคางุยะคือคางุยะจะเป็นตลกแนวโบ๊ะบะใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นตลกแนวใส่กาวคือถ้าใครไม่ชอบมุกแนวแบบมุกตลกใส่กาวอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องนี้แต่สำหรับเราอ่ะคือเรื่องนี้ความฮามันจี้เส้นมากถูกจริตเรามากเพราะว่าเราเป็นคนชอบมุกใส่กาวอ่ะเรื่องนี้ก็เลยถูกจัดอันดับให้เป็นอนิเมะในใจตลอดกาลไปโดยปริยาย <laughs> แล้วก็คำเตือนเรื่องนี้ก็คือเหมือนกับเรื่องคางุยะเลยก็คือซับไตเติลไวมากอ่านแทบไม่ทันเพราะว่าความที่ไซคิอ่ะอ่านใจได้ถูกไหมมันก็จะได้ยินเสียงความคิดของทุกคนก็เลยทำให้มีฉากคิดอะเยอะมากซับไตเติลก็เลยไวตามเยอะตามมาต่อกันที่เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเรื่อง Danganronpa ซึ่งคาดว่าหลายๆคนอ่ะคงไม่รู้จักเพราะว่ามันโคตรจะนอกกระแสแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะโคตรเฉียบคือเรื่องราวอ่ะก็คือว่าตัวละครหลักในเรื่องนี้เป็นนักเรียนที่จะเข้าโรงเรียนนี้ได้อ่ะจะต้องมีความเก่งกาจขั้นสุดยอดในแต่ละด้านที่ไม่ซ้ำกันเช่นสุดยอดด้านทำอาหารสุดยอดด้านเกมเมอร์หรือแม้กระทั่งสุดยอดด้านความดวงดีแล้วแต่ละรุ่นที่เรียนมาก็ไม่เคยเกิดปัญหาอะไรเลยจนกระทั่งถึงรุ่นพระเอกอีกแล้วมันก็ต้องเป็นรุ่นพระเอกอะเนาะที่เกิดเรื่อง <laughs> ก็คือรุ่นพระเอกเนี่ยอยู่ๆอะวันหนึ่งมีตัวร้ายปรากฏตัวนั่นก็คือโมโนคุมะคือโมโนคุมะอะขังเด็กทุกคนไว้ในโรงเรียนและบอกว่าถ้าอยากออกไปได้เนี่ยต้องเล่นเกมเกมหนึ่งซึ่งเกมเกมนี้มีกฎว่า ฆ่าเพื่อนให้ได้สักคนหนึ่งโดยที่คนอื่นจับไม่ได้ว่าเราเป็นคนทำคนนั้นจะออกไปได้ โดยจะมี step การเล่นด้วยนั่นก็คือ step แรกฆ่าเพื่อนให้ได้ step 2พอคนอื่นเจอว่ามีคนตาย คนอื่นจะต้องสืบหา clue ต่างๆว่าใครเป็นคนฆ่าภายในเวลาที่กำหนดด้วย step 3ก็คือขึ้นศาลนักเรียน ซึ่งศาลนักเรียนจะเป็นสถานที่ที่ให้ทุกคนเอา clue ที่รวบรวมมาได้เอามาถกกันแล้วสุดท้ายคือโหวตว่าใครเป็นคนทำมันจะอารมณ์ feel แบบเกม werewolf อะโดยกฎคือถ้าสืบไม่เจอว่าใครเป็นคนฆ่า คนร้ายจะรอดคนเดียว แต่คนอื่นจะโดนประหารทั้งหมด แต่ถ้าสืบเจอว่าใครเป็นคนร้าย คนร้ายจะโดนลงโทษโดยการประหารก็คือตายไปคนเดียว ส่วนคนอื่นที่ยังเหลือรอดอะก็คือจะต้องเล่นเกมนี้ต่อจนกว่าเกมนี้จะจบ แต่คนเราอะปกติอะมันก็ไม่ฆ่ากันเองอยู่แล้วถูกปะแต่มันมี trick ในการกระตุ้นให้คนออกไปฆ่ากันนั่นก็คือการเอาคลิปคนสำคัญที่อยู่นอกรั้วโรงเรียนอะเอามาข่มขู่นักเรียนว่าถ้าเธอออกไปไม่ได้อะคนคนนี้จะมีอันตรายนะอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้เกิดความว่าอยากเล่นเกมนี้แล้วออกไปช่วยเหลือคนที่เรารักให้ได้ เรื่องนี้นะเป็นอนิเมะที่ทำมาจากเกมด้วย โดยมีด้วยกัน 3 ภาคอะทุกคน คือภาคแรกอะจะมีอนิเมะแต่ภาค2อะจะไม่ทำอนิเมะจะเป็นให้เล่นเกมอย่างเดียว มันก็เลยจะค่อนข้างอาจจะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่อยากไปตามดูบ้างอะเนาะ คือเกมของภาค2อะทุกคนมันจะเป็นภาคของรุ่นพี่ก่อนพระเอกภาค1คือเนื้อเรื่องอะมันก็จะคล้ายภาคแรกแหละ แต่ว่ามันจะมีอะไรที่เฉลยในสิ่งที่ภาคแรกอะไม่ได้เฉลย แต่ขอบอกเลยเกมโคตรยากทุกคนคือสืบหาคนร้ายไม่เจอสักทีจนต้องแบบรีบ่อยมากอะส่วนภาค 3 เป็นอนิเมะที่จะแบ่งออกเป็น 2 part นั่นก็คือ part 1มีชื่อว่า part อนาคต part 2มีชื่อว่า part สิ้นหวัง ซึ่งมันไม่ได้แบ่งฉายแบบ part 1จบแล้วค่อยฉาย part 2มันจะฉาย part 1สลับ part 2ใน EP 2 part 1ใน EP 3 part 2ใน EP 4คือจะฉายสลับกันแบบนี้เลย ไปจนกระทั่งถึงตอนจบที่เนื้อเรื่องของทั้ง2 part จะเชื่อมกัน ซึ่ง part อนาคตอาจจะฉายเริ่มจากความสิ้นหวังไปจนถึงการมีความหวัง ส่วน part สิ้นหวังนะจะเริ่มพล็อตด้วยการสดใสก่อนก็คือมีความหวังก่อน ไปจนกระทั่งไปสู่ความสิ้นหวังในตอนท้ายๆ จุดเด่นของเรื่องนี้นะคะก็คือตัวละคร คือตัวละครแต่ละตัวเป็นสุดยอดในด้านต่างๆ ใช่ไหม เขาก็จะเอา skill พวกนี้เนี่ยแหละเอามาใช้สืบหาคนร้าย อีกเรื่องก็คือปมเรื่องเป็นอะไรที่ซับซ้อนมาก รายละเอียดเยอะแยะมากมาย คือเฉลยทีอ่ะจะต้องอ้าปากค้างอ่ะ แล้วเรื่องนี้มันจะเล่นแนวจิตวิทยา ซึ่งมันโคตรบีบคั้นหัวใจ โคตรกดดันสุดๆอ่ะ ก็จบแล้วนะคะกับการป้ายยา 5 อันดับอนิเมะที่ ติดอยู่ในใจเราตลอดกาลคือจริงๆอ่ะมันก็ยังมีเรื่องอื่นอีกแหละที่แบบชอบมากๆอ่ะอย่างแบบยายบ่าอย่างเงี้ยบลูล็อกฟรีเลนดันเมชิอ่ะเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่โดนยายบ่าลากเข้าวงการการ์ตูนญี่ปุ่นแบบเต็มตัวเหมือนกันนะแต่คือมันดังขนาดที่แบบเราคงไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยหรืออย่างแบบเรื่องบลูล็อกฟรีเลนดันเมชิอย่างเงี้ยก็คือเราอ่ะเป็นสายดูเราไม่ใช่สายอ่านเนาะแล้วคือเรื่องพวกเนี้ยมันก็เพิ่งฉายไปได้แบบซีซั่นเดียวอะเราก็เลยชอบนะแต่ยังรู้สึกไม่มากขนาดนั้นก็คือต้องดูไปเรื่อยๆก่อนและในอนาคตเนี่ยอันดับพวกนี้อาจจะเปลี่ยนขึ้นมาก็ได้ยังไงถ้าแต่ละเรื่องถ้าใครอยากไปหาดูตามเดี๋ยวเราจะแปะไว้ใน description ว่าทุกคนสามารถหาเรื่องนี้ดูตามได้ที่ไหนเนาะแต่หลายๆเรื่องอ่ะคือมันเก่ามากมันอาจจะแบบว่าหาไม่เจอนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมฝากติดตามคลิปก่อนหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เนาะว่าแต่ละคนน่ะมี 5 อันดับในใจของตัวเองเป็นเรื่องอะไรบ้างเป็นแนวไหนบ้างมาคุยกันได้เลยวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย